มาค่ะมาชม XLS อีกคันนะคะ ที่เป็นการตกแต่งค่ะโทนสไตล์แดงดำค่ะ ซึ่งคันนี้นะเป็นชุดเหล็กอีกแล้วนั่นเองค่ะเดี๋ยวนุกจะพามาชมนะต้องบอกว่าตอนนี้ค่ะลูกค้านะคะนิยมและฮอตฮิตมากๆในเรื่องของตัวชุดเหล็กค่ะที่สำคัญนะคะ ในเรื่องของการขับเคลื่อนค่ะ อันนี้ต้องบอกว่าลุยได้ทุกสภาพถนนทีเดียวเรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าคันนี้เขาตกแต่งอะไรกันบ้างค่ะสำหรับราคาค่าตัวของ XLS นะตอนนี้ค่ะเรามีแคมเปญโปรโมชั่นค่ะอยู่เพียง 799,000 บาทค่ะได้เป็นรถ 4 ประตูเกียร์ออโต้ 6 สปีดมาเลยค่ะ มากับขนาดเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรค่ะ ที่เป็นเทอร์โบเดี่ยวนะอยู่ที่ 170 แรงม้าและ 405 นิวตันเมตรนั่นเองค่ะ อัตราการกินน้ำมันนะคะของเขาค่ะจะอยู่โดยประมาณคือ 13-14 โลลิตรค่ะ ซึ่งอันนี้เป็นอัตราการกินตามปกตินะ แต่พอเวลาที่เรามีการตกแต่งชุดแต่งค่ะ อาจจะมีการกินที่มากกว่านี้นั่นเองค่ะ แต่ไม่เป็นไรหรอกต้องบอกว่าคันนี้เขาหล่อทีเดียวเดี๋ยวนุกพามาดูนะว่าใครที่ชอบสายลุยค่ะ คันนี้น่าสนใจมากๆสำหรับชุดเหล็กค่ะ ด้านหน้าค่ะเรามีการตกแต่งในเรื่องของการเปลี่ยนตัวชุดกระจังหน้ากันนั่นเองค่ะ กระจังหน้านี้นะคะ เป็นตัวกระจังหน้าฟอนต์ฟอร์ดค่ะงานของ King Series กันนั่นเองค่ะ ตัวฟอนต์เนี่ย FORD นะคะของเราค่ะจะใช้เป็นสีแดงค่ะ แล้วก็ตัวด้านหน้าเนี่ยใช้เป็นสีดำนั่นเองค่ะ ตัวคาดต่างๆนะคะ จะทำเป็นสีดำเงาค่ะ มาพร้อมกับไฟจิ๋ว3จุดค่ะสีเหลืองด้านบนแบบนี้เลยนั่นเองค่ะ ตะแกรงรังผึ้งยังมีให้เหมือนเดิมนะ เพราะว่าเราต้องใช้ในเรื่องของการระบายความร้อนนั่นเองค่ะ เนื่องจากอินเตอร์คูลเลอร์เราอยู่ทางด้านหน้านะคะ ด้านข้างของตัวกระจังค่ะ ก็จะมีเป็นไฟ LED แบบนี้เข้ามาให้ค่ะ ทั้งสองฝั่งซ้ายขวาเข้ามานะคะ ฝากระโปรงก็มีการตกแต่งค่ะ หล่อไม่แพ้กันค่ะ เพิ่มเติมในเรื่องของตัวสกู๊ปค่ะ ที่เป็นทรงฟิตกันนั่นเองค่ะ หน้าไซส์เนี่ยค่อนข้างจะใหญ่นะคะ เกือบเต็มหน้าฝากระโปรงเลยทีเดียวค่ะ อันนี้ให้ในเรื่องของความสวยงามได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดสายที่ขับรถเร็วเนี่ยก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่แต่ถ้าสายลุยนะ ใช้ความเร็วไม่เยอะต้องบอกว่าแต่งออกมาแล้วหล่อทีเดียวค่ะ ตัวสีค่ะ เราจะทำสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็ตัดด้วยสีดำด้านแบบนี้ค่ะ ส่วนคลิปด้านข้างซ้ายขวารวมถึงโลโก้เนี่ยที่เป็นรูปม้าทำเป็นสีแดงค่ะ มาดูกันต่อที่ตัวไฟหน้ากันบ้างค่ะ ไฟหน้าที่เราใช้นะคะ ใช้เป็นไฟหน้า LED Multi Reflector ค่ะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light รูป C-Cam นั่นเองค่ะ มีในเรื่องของตัวระบบเปิดปิดไฟหน้าออโต้ให้เรียบร้อยจากโรงงานค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟนะคะ เวลาที่เราใช้งานค่ะ แม้ขับกลางวันไฟก็ติดให้ เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าได้ในเรื่องของความปลอดภัยได้ทีเดียวค่ะ เพราะว่ารถที่ขับสวนไปกลับมาเนี่ยจะเห็นเราอย่างชัดเจนค่ะ มีการตกแต่งเรื่องข้อไฟหน้าแบบนี้เข้ามาให้นะคะ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของตัวกันกระแทกค่ะ แล้วก็ทำให้ไฟเนี่ยดูมีมิติที่มากขึ้น ด้านล่างมีการเปลี่ยนค่ะ ชุดกันชนหน้ามาเลยนะคะ คันนี้ค่ะเราใช้เป็นงานเหล็กของ OUTLANDER เข้ามานั่นเองค่ะ ตัวชิ้นงานค่อนข้างจะใหญ่มากๆค่ะ แต่ว่าเรามีในเรื่องของตัวเสริมค่ะทางด้านล่างเข้ามานะคะ นั่นก็คือเป็นในเรื่องของตัวกันแข็งนั่นเองค่ะ ใช้เป็นงานของ OUTLANDER มาเช่นเดียวกันค่ะ มีห่วงแดงให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีไฟค่ะ ตัดหมอกที่เป็น LED แบบนี้เข้ามาให้ด้วยค่ะ อันนี้คือสายลุยต้องชอบมากๆค่ะ เพราะว่าขับขี่กลางคืนค่ะ ไฟสว่างเห็นได้ชัดเจนค่ะ ที่สำคัญเวลาที่เอาไปลุยเนี่ย เวลาที่มีพวกหินนะคะ หรือไม้ต่างๆค่ะ อยู่ใต้ท้องรถเนี่ย มันจะได้ไม่ดีดค่ะ เข้าใต้ท้องรถเรานั่นเองค่ะ กันแข็งช่วยเราได้เยอะนะ ขยับมาดูกันต่อเรื่องของตัวคิ้วล้อกันบ้างค่ะ คิ้วล้อคันนี้ค่ะ ขนาดไซส์จะอยู่ประมาณ 6 นิ้วนะคะ ใช้เป็นคิ้วล้อแบบมีหมุดนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวหมุดอันนี้จะเป็นหมุดหลอกนะคะ ไม่ได้เจาะเพิ่มเติมนะ แต่ว่าได้ในเรื่องของความสวยงามนั่นเองค่ะ ตำแหน่งหรือการติดตั้งเนี่ยจะใช้ 3M ในการยึดติดนะคะ แล้วก็เก็บงานด้วยตัวซีลซิลิโคนนั่นเองค่ะ แม็กยางมีการเปลี่ยนเข้ามาค่ะ เดิมๆเนี่ยจากของโรงงานเราใช้แม็กไซส์ขนาดขอบ 17 แต่คันนี้มีการเปลี่ยนเป็นขอบ 20 ค่ะ ด้วยตัวยางนะคะ เราจะใช้เป็นยาง AT เข้ามาค่ะ ส่วนตัวแม็กเนี่ยใช้เป็นของ OASIS เข้ามานะคะ ตัวก้านจะเป็นขีดแดงดำแบบนี้กันนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดใครชอบแม็กลายอื่นนุกมีให้เลือกนะ ซีรีส์ของตัวยางค่ะอยู่ที่ 275/55 R20 นั่นเองค่ะ ช่วงล่างมีการจัดเซตใหม่นะคะ ก็คือเปลี่ยนปีกนกค่ะ รวมถึงลูกหมากกันโคลงและคันนี้ค่ะมีการยกด้านหน้า 3 นิ้วและด้านหลัง 2 นิ้วนั่นเองค่ะ เพื่อให้ balance กันนะคะ ขยับมาดูค่ะ สติกเกอร์มีการติดนะคะ ตั้งแต่ทางด้านหน้านะคะคาดถึงทางด้านท้ายเลยค่ะ เป็นรูปม้าสีแดงแบบนี้นั่นเองค่ะ แต่ถ้าใครชื่นชอบสติกเกอร์นะคะ สีอื่นหรือแบบอื่นนะ ต้องบอกว่านุกมีแบบให้เลือกนะคะ เพราะเนื่องจากของนุกค่ะ มีทีมงานสติกเกอร์ค่ะ ที่ไว้วางใจได้ค่ะ และสามารถออกแบบเองได้ด้วยนะคะ ถ้าใครชอบแบบมิติแบบไหนของตัวรถก็แจ้งได้เลยค่ะ บันไดข้างมีการเปลี่ยนเช่นเดียวกันค่ะ เราใส่เป็นบันไดข้างเหล็กนะคะ งานของ TWI เข้ามาค่ะ อันนี้เวลาที่ขึ้นลงหรือใช้งานกลางคืนเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะมีตัวไฟ LED ส่องในเรื่องของตัวบันไดนะคะ ทางด้านหน้าด้านหลังมาให้เลยค่ะ ตัวบันไดก็จะเป็นเหล็กทั้งชิ้นค่ะ แล้วก็เล่นในเรื่องของตัวแถบแดงที่บันไดมาให้แล้วค่ะ เป็นไงคะ เหมือนที่ดูบอกเลยว่าคันนี้มีการตกแต่งที่เป็นโทนแดงดำทั้งหมด ส่วนทางด้านบนค่ะ rack ตั้งค่าก็มีการติดตั้งเข้ามานะคะ เราใช้เป็นสีดำแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นในเรื่องของงานสวยงามนะ ไม่แนะนำให้ยึดรัดมัดของนะคะ เพราะว่าติดตั้งค่ะใช้ด้วย 3M แล้วก็เก็บงานด้วยซิลิโคนค่ะ ได้ในเรื่องของความสวยงามค่ะ ฟิล์มค่ะที่เราติดให้เนี่ยเราจะใช้เป็นฟิล์มเซรามิกอย่างดีให้เลือกเปอร์เซ็นต์ความหนาเข้มของตัวฟิล์มได้นะคะแต่ถ้าเกิดไม่มั่นใจในเรื่องของสายตาหรือว่าพื้นที่ใช้งานก็สามารถปรึกษาก่อนได้นะคะ ว่าจะติดประมาณเท่าไหร่ถึงควรจะดีนั่นเองค่ะ ด้านนี้เห็นไหมคะที่เป็นในส่วนของตัวเสา B ค่ะ ถ้าตัวเสา B ที่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ นั่นแสดงว่ารถคันนี้เป็นปี 2025 ค่ะสำหรับ XLS นะคะ จะเป็นรุ่นเดียวที่ทำแบบนี้เข้ามานั่นเองค่ะ เพราะงั้นรถต้องบอกว่าดูมีความเท่นะคะ และกลืนกันทั้งคันรถค่ะ ด้านหลังค่ะ มีการตกแต่งในเรื่องของตัว roll bar ค่ะ เราใช้เป็นงาน OUTLANDER ค่ะ ทรง Hunter แบบนี้เข้ามานั่นเองค่ะ หรือลักษณะของตัวด้ามปลายปืนนะ คันนี้ค่ะจะวางบนบาร์เสริมขอบกระบะนะคะ ไม่ได้เจาะในเรื่องของตัวกระบะท้ายนะคะ ฉะนั้นค่ะไม่ต้องกลัวเรื่องสนิมค่ะ ส่วนทางด้านบนค่ะ เราก็จะมีในเรื่องของไฟเบรกดวงที่ 3 เข้ามาให้ค่ะ รวมถึงไฟถอยเนี่ยที่เป็นไฟ LED แบบนี้เข้ามาให้ด้วยค่ะ มาดูกันต่อนะคะที่ด้านหลังกันบ้างค่ะ เดี๋ยวดูให้ดูที่ตัวคาดท้ายก่อนละกัน คาดท้ายคันนี้นะคะ ต้องบอกว่ามีขนาดที่ใหญ่ขึ้นมาค่ะ ลักษณะเนี่ยใช้เป็นคาดท้ายเหมือนของตัวชุด wide body ค่ะ ก็จะคุมปิดทับโลโก้แบบนี้เลยค่ะ ตัวฟอนต์ที่ใช้เนี่ยจะใช้เป็นฟอนต์ฟอร์ดแบบนี้นะคะ สีที่ลูกค้าเลือกค่ะ ก็คือจะเป็นดำตัดแดงแบบนี้กันนั่นเองค่ะ แต่ว่ายังเว้าในเรื่องของตัวกล้องมองหลังไว้นะคะ เพราะฉะนั้นยังใช้งานได้ตามปกติค่ะ ติดอะคริลิกค่ะคำว่า Ranger ที่ด้านท้ายนะคะ เป็นสีแดงแบบนี้เลยค่ะ ให้โดดเด่นสะดุดตาขึ้นมาค่ะ รวมถึงค่ะเรายังมีการเปลี่ยนในเรื่องของตัวชุดกันชนท้ายค่ะ ใช้เป็นงานเหล็กค่ะของ OUTLANDER เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นชิ้นขนาดใหญ่เลยค่ะ ขึ้นลงเหยียบสบายมากๆค่ะ มีห่วงแดงทั้งสองฝั่งนะคะสำหรับการลากจูงเข้ามาให้ค่ะ รวมถึงไฟถอยยังเป็น LED เท่านั้นไม่พอค่ะ ยังเพิ่มเติมค่ะ ในเรื่องของตัวห่วงลากด้านหลังเข้ามาให้ด้วยค่ะ ที่เป็นลูกบอลแบบนี้ค่ะ และคันนี้นะคะเรายังได้มีการตกแต่งเรื่องของตัวไฟท้ายค่ะ เปลี่ยนไฟท้ายมาแบบเป็น Full LED แบบนี้เข้ามานั่นเองค่ะ ลักษณะตัวไฟจะแบบนี้เลยนะคะ เสริมค่ะในเรื่องของตัวข้อไฟท้ายเข้ามาให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นการกระแทกหรือรอยขีดข่วนกันนั่นเองค่ะ เป็นยังไงคะคันนี้เป็นการตกแต่งแทร็ก โทนแดงดำจริงๆนะเหมือนที่นุกบอกอ่ะเพราะฉะนั้นค่ะ ใครชอบการตกแต่งนะคะรถทรงสไตล์นี้ แต่ว่าอาจจะชอบงานแบบอื่น เช่นกระจังหน้าแบบอื่นสติ๊กเกอร์แบบอื่น สามารถแจ้งนุกได้นะคะ เพราะว่าตกแต่งตามแบบที่ลูกค้าชอบได้เลยนั่นเองค่ะ ถ้าสนใจตัวรถค่ะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดกันนุกได้นะคะ ที่เบอร์ 0636531164 ค่ะ หรือติดต่อ ID Line เดี๋ยวนุกขึ้นเบอร์กับ ID Line ไว้ให้นะคะ ไม่ว่าอยู่จังหวัดไหนนุกมีบริการจัดไฟแนนซ์พร้อมส่งมอบรถให้ถึงบ้าน ที่สำคัญการจองออนไลน์กับนุกปลอดภัย 100%นะคะ เพราะเงินจองเงินโอนเข้าบัญชีบริษัทนั่นเองค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ กับพี่ใหญ่คันแดงดำนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ